มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนกำลังรอฟังการแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงของพระเอกหนุ่มนะครับเป็นนักร้องนักแสดงนะฮะคุณฟิล์มรัฐภูมินะฮะ
นี้ผมก็
ซึ่งวันนี้ก็
รอการพิสูจน์อย่างเดียวครับ
ออกมาแถลงข่าวนะครับที่บริษัท RS นะครับ
คือ ผมว่าน่าจะ
หลังจากที่มีข่าวว่า
เริ่มดำเนินการนะครับ
มีลูกกับ
ยังเลยครับยังเลย
นางเอกสาวคนหนึ่งแอนดี้บรูคนะครับแล้วตอนนี้ฝ่ายหญิงก็คลอดลูกชายมาได้ 3 เดือนแล้วนะครับเอาฟังเสียงของคุณฟิล์มก่อนนะครับชี้แจงข้อเท็จจริงยังไงบ้างนะครับแล้ว
คือ ตอนนี้ก็คือมาชี้แจงให้พี่ๆเข้าใจนะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ คือ
ขาดเหลือยังไงค่อยเพิ่มเติมกันนะฮะ
ไอ้เรื่องของวางแผนนี่คงเป็นเรื่องของอนาคตนะครับเริ่มเรื่องนะครับถามว่าผมกับ ผู้หญิงรู้จักกันจริงไหมคือรู้จักกันจริงนะครับเราเคยคบกันอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน แล้วก็พอพักหลังๆเนี่ยผมก็มารู้ข่าวอีกทีหนึ่งคือเขาก็โทรมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ตั้งครรภ์แล้วแล้วก็ท้อง กับผม ก็ ตอนนั้นยอมรับว่าตกใจมากนะครับแล้วก็ได้ปรึกษาทางครอบครัวทางคุณแม่แล้วก็ทาง พี่ชายทางคนสนิททั้งหลายนะครับ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็อย่างแรกเลย คือไอ้ใช่ไม่ใช่เนี่ยก็เอาไว้ที่หลังก่อนเลยแต่ผมกับครอบครัวเนี่ยก็รีบเข้าไปให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับก็ เข้าไป แล้วเสร็จแล้วพอมาเหตุการณ์ผ่านมาสักระยะหนึ่งตอนนี้ที่มันข่าวขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็คือว่าตัวเด็กคลอดแล้ว นะครับก็มีแค่นี้ที่ทราบมาเบื้องต้นแล้วก็ที่จะมากล่าวครับแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางผมแล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยได้ให้การช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาครับ
ช่วยเหลือเบื้องต้นยังไงบ้าง
ช่วยเหลือเบื้องต้นคือ ตรง detail ตรงนั้นเนี่ยมันผมยังไม่อยากลงรายละเอียดมากนะครับเพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวจะพูดไปจะทำร้ายน้ำใจฝ่ายหญิงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่หรือไม่ใช่นี่ทำไมตัดสินใจช่วยไปก่อนตอนนั้นรู้สึกยังไงพี่
คือตอนนั้นสิ่งแรกที่ผมคิดเนี่ยว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยที่ผมเอาไว้ที่หลังก่อนเพราะว่าผม ก็ ไม่อยากหนึ่งเลยคือ ไม่รู้ว่าแบบ จะพูดยังไงกับฝ่ายหญิงเพราะว่าเราก็เป็นผู้ชายด้วยไม่กลัวว่าพูดไปแล้วจะทำร้ายน้ำใจเขาเนี่ยครับ ก็เลย ปรึกษาทางครอบครัวทางคุณแม่ก็บอกว่าเราเข้าให้ความช่วยเหลือเขาก่อนเลยครับ
200,000จริงไหมครับ
ก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายตอนแรกครับ
หลังจากที่คลอดแล้วเนี่ยได้ส่งเสียอีกไหมคะ
ได้ส่งอะไรนะ
ส่งเสีย
หลังจากที่คลอดแล้วได้ส่งเสียให้เป็นรายเดือน
ก็อันนี้ทางครอบครัวจัดการให้ตลอดนะครับ
เอ๊ะอย่างนี้ก็มันเหมือนยอมรับไปไกลๆไหมไปส่งให้รายเดือนกับส่งเบื้องต้นเนี่ย
คือตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องให้เป็นเรื่องของการพิสูจน์นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังรออยู่
แล้วทำไมถึงตัดสินใจช่วยเป็นรายเดือนขนาดนี้คือไม่พิสูจน์คือ
คือหนึ่งเลยตอนนั้นที่ผมคิดเนี่ยก็คือเพื่อนคนหนึ่งคือเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งเขาก็ลำบากอยู่แล้วผมก็เห็นใจแล้วก็รู้สึกว่าเขากำลังอยู่ ในช่วงเวลานี้ ซึ่ง มองแล้วมัน น่าเห็นใจครับผมกับครอบครัวก็เลยไม่ได้นิ่งนอนใจอะไร
ทำไมเขามั่นใจว่าเป็นฟิล์ม
ตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
ฟิล์มมั่นใจไหมครับว่าเป็นลูกฟิล์ม
คือในส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้ที่ผมพูดได้นะครับณเวลานี้ผมก็ต้องรอการพิสูจน์อย่างเดียวครับ
ตอนนี้พิสูจน์ดำเนินการถึงไหนแล้ว
คือผมว่าน่าจะเพิ่งเริ่มดำเนินการนะครับ
เจาะเลือดไปเมื่อไหร่ครับ
ยังเลยครับยังเลย
แล้วเริ่มดำเนินการที่ว่าคือทำอะไรบ้างตอนนี้
ครับ คือตอนนี้ก็คือมาชี้แจงให้พี่ๆเข้าใจก่อนแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
จะไปเจาะเลือดเมื่อไหร่
ต้องขอโทษแฟนๆทุกท่านนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆในส่วนตัวของผมผมก็รู้สึกเหมือนกัน แต่ว่าคือตอนนี้ ผมก็จะทำให้มันดีที่สุดณปัจจุบันที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแบบนี้ ระหว่างที่เรากำลังรอ ผลต่างๆอยู่ผมก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับโดยการที่ทั้ง ความรู้สึกของแฟนๆผมแคร์มากแล้วผมก็ต้องดูแลต่อไป
มองโอกาสตัวเองต่อไปในวงการนี้ยังไงครับ
จริงๆแล้วผมว่าเรื่องเหล่านี้นะครับหนึ่งเลยคือ รอผลอยู่ ผมยืดอกรับ แล้วผมก็ยอมรับความจริงครับ
คุณสุรชัยว่าไงบ้างครับ
ก็ ค่อนข้างจะชัดเจน นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ลองพิจารณาดูนะครับที่รอผลก็คือรอผลการตรวจ DNA ซึ่งถ้าหากว่าคุณฟิล์มบอกถ้าเป็นลูกของตัวเองจริงก็พร้อมที่จะ ยืดอกยอมรับผิดชอบนะครับ